สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อใหญ่เปี่ยมเนาะค่ะ อยู่บ้านนาขนวนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิย่างไปหาเพิ่นเลยเนาะค่ะพ่อใหญ่เปี่ยมเนาะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่เฮ็ดฟาร์มหมูมาโดนแล้วบ่คะ
เออ เกือบว่าสิบปีแหละ
อ๋อ เพิ่นว่าเฮ็ดฟาร์มหมูมาได้เกือบสิบปีเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ทั้งทั้งเลี้ยงทั้งขายแม่นบ่คะ
แม่นมันเหลือต้องขาย
อ๋อค่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งหมูเนาะค่ะเนาะ ที่พ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะค่ะ
เลี้ยงหมู
โอ้
ว่าหันก็ออกไปสามสิบกว่าตัว
หมู อ๋อ
พอที่จะขนขายนะ
ค่ะ
ออกมาแม่ท่านมากับพก เจ็ดตัว
อืม แม่พันธุ์ก็หกเจ็ดโตเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ขายโลละเท่าใดคะ
โอ้โลละ เจ็ดสิบกว่าบาทตรงนึงมันกันแล้วแต่ขึ้นแต่ลง
ค่ะ
หมู
อืมโล
เนี่ยเดียวกับหกสิบ โลหกสิบกว่า หกสิบสามมั้ง
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ หกสิบสามบาทแม่นบ่พ่อใหญ่
ประมาณ
ประมาณหกสิบสามบาทเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะ อยู่นี่มีหมูประมาณจักโตคะพ่อใหญ่ ประมาณ ไอ้ ห้าสิบโตได้อยู่บ่คะ
บ่ถึงสามสิบกว่า
สามสิบกว่าโตเนาะค่ะเนาะ
อ่าสามสิบกว่าตัว
มีคุคอกบ่คะพ่อใหญ่นี่
มีมีสามข้อ
อ๋อ
เออมีสามข้อ
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่พาย่างเบิ่งหมูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าไปแล้ว สามสิบกว่าตัวที่เดือนหนึ่งค่ะ
ทางนี้ก็เป็นโรงสีข้าวแม่นบ่คะ
แม่นลงสีเขานี่ลงสีเขากล้อง เขาขาวเขาที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะเป็น
พอมันคัดเขาได้ลงสีลง
ค่ะเป็นโรง
หมวดไป ขายเขาเนี่ยเขาจะลงอยู่พอดีเบิด
อ๋อ
ต้นนั่น ค่าพาเบิ่งเลย
ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่พาย่างเบิ่งหมูเนาะค่ะ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้แม่พันธุ์
อืม
สมติดเบิดทุกตัวล่ะ
อืม
ล่อคอด
ค่ะ
คอดแม่หนึ่งก็สิบเจ็ดสิบแปดตัว
อืม
เกินนม <laughs> นี่ เป็นเรื่อง
เพิ่นว่าแม่พันธุ์นี่ออกเทื่อหนึ่งก็ได้สิบเจ็ดสิบแปดโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อุ้ย ตัวนี้กำลังท้องบ่คะนี่หรือจั่งใด
ครับกำลังท้อง
ค่ะ
ขึ้นกรงคลอด
อ๋อ
เตรียม
บัดนี้หมูนี่เพิ่นเพิ่นท้องอยู่จักเดือนคะพ่อใหญ่
ร้อยยี่สิบมือ
วัน
แต่ร้อยยี่สิบวันได้
ร้อยยี่สิบวันเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นว่าหมูนี่จะท้องอยู่ประมาณร้อยยี่สิบวันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โตบักใหญ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ตัวนี้กำลังกำลังท้องอยู่เนาะค่ะ คันท้องเพิ่นก็จะนอนแม่นบ่คะ
แม่น
จะนอนเนาะค่ะเนาะ
อืม
คันหมูท้องนี่สินอนเด้ค่ะ โตใหญ่เติบเลยใหญ่อีหลีพี่น้อง เป็นหมูแม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ ต่อปีเนาะค่ะแบบว่าเอาเฉลี่ย
รายได้ต่อปี
ค่ะ
ถัวเฉลี่ยก็ หกเจ็ดแสน
โอ้ ค่ะพี่
มันมันก็แล้วแต่ รายได้หมูขึ้นหมูลงนะ หมูแต่คือรายได้จากโรงสีมันจะได้ทุกมื้อ
ค่ะ ค่ะ
โรงสีนี่เพราะว่าสีข้าวกล่องกระสอบละสี่สิบบาท
อืม
นะแต่ที่ไหนเขาเอาคนมามาสีอยู่นี่เบิด
ค่ะ
ไอ้โซนหมวดไปขายเขากรุงเทพนี่จะลงนี่เบิด
ค่ะ
เขาแก่มันเพราะมันคัดเขาที่หนึ่งแล้ว
อืมอันนี้ก็เป็นโรงสีของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็รายได้จากโรงสีเพิ่นว่าบัดนี้แล้วก็ขายหมูนำเพิ่นว่าปีหนึ่งก็ได้หกเจ็ดแสนพู้นล่ะพี่น้องเพิ่นว่าได้หลายเด้อค่ะรายได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายไอ้ฟาร์มหมูให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ บัดนี้สิพาไปเบิ่งหัวกบเด้อบาดนี้ นี่ล่ะค่ะหมูเพิ่นก็มีประมาณสามสิบกว่าโตวเนาะค่ะฟาร์มฟาร์มนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านนาขนวนเด้อค่ะเด้อพิกัดบ้านนาขนวนค่ะพี่น้อง กับหมูเพิ่นเนาะค่ะตัวนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่นอนรอออกลูกเนาะค่ะ เพิ่นว่าหมูแม่พันธุ์นี่สิท้องอยู่ประมาณร้อยยี่สิบวันเนาะค่ะ ร้อยยี่สิบวันก็จะประมาณสองเดือนนี่แหละค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นคอกหมูเนาะค่ะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะรายได้ต่อปีเพิ่นว่าหกเจ็ดแสนค่ะรายได้ต่อปีเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ ปลูกอันมันนำเด้อค่ะพี่น้องปลูกมันเนาะเดี๋ยวให้พ่อใหญ่เว้าให้สู่ฟังเนาะค่ะเนาะ
มันหยังเกาะ
มันอิหยังก็พ่อใหญ่
มันมันหลายสายพันธุ์อยู่นี่สามสี่สายพันธุ์ มันเป็นเป็นมันญี่ปุ่นนะ
อ๋อมันญี่ปุ่นเนาะค่ะ
อ่ามันจะเป็น สั่งยอดมาจากเชียงใหม่แน่ขอนแก่นแน่
ค่ะ
สั่งมาสั่งมายอดละสิบบาท ยอดละยี่สิบบาท
ค่ะ
มานี่ก็มาขายยอดละสองบาทเลยนะให้พี่น้องเอา
อ๋อ
เอาสองหมื่นก็ส่งไปเวียงจันทน์
ค่ะ
ส่งไปประเทศลาว
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นขายยอดเอ้ยเพิ่นปลูกยอดมันญี่ปุ่นเนาะค่ะพี่น้องมันญี่ปุ่นเพิ่นว่าขายยอดละสองบาทค่ะ เอ้ยพ่อใหญ่คะมันญี่ปุ่นนี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยังคะ ยอดยอดมันน่ะนะ
ยอดมันเขาจะเอาไปปลูกเป็นเป็น
อ๋อ
เมเป็นพันธุ์นะ ปลูกเป็นพันธุ์
เอาไปปลูกเนาะค่ะ
เออไปปลูก
อืม ไอ้หัวมันนี่ก็เอาไปขายเนาะค่ะเนาะกิโลละเท่าใดคะเดี๋ยวนี้
ขาย เออ กิโลสามสิบอยู่นี่
อืมกิโลละสามสิบบาทเนาะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่ากิโลละสามสิบบาทเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะจักไร่คะนี่
อ่า ตัวนี้ก็ประมาณสองงานนี่ล่ะเพราะมันปลูก
สองงานเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปลูก
เออสองงาน
ค่ะเพิ่นว่า
ปลูกได้หลายอย่าง
อ่ายอดมันเพิ่นก็ขายเด้อค่ะยอดมันหวานญี่ปุ่นนะคะเพิ่นว่า ทั้งขายทั้งยอดทั้งหัวมันนั่นล่ะค่ะอันทางนี้อิหยังก็พ่อใหญ่นี่
ทางเนี่ยจะเป็น ไอ้ศูนย์เรียนรู้ เออเศรษฐกิจแบบพอเพียง
อ๋อ ค่ะอยู่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจแบบพอเพียงเนาะค่ะพี่น้องมีไก่อิหยังก่อค่ะนี่เขาเอิ้น
ตามรอยพ่อหลวงไก่งวง
ไก่งวงเนาะพี่น้องเนาะไก่งวง เพิ่นเพิ่นเลี้ยงไก่งวงนะคะตัวนี้
มันมีไก่งวงมีห่านเป็ด
ค่ะมีไก่งวงมีห่านมีเป็ด
ไก่งวงสีขาวนี่
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงเนาะพี่น้องอยู่นี่เนาะ
มันคือสอดออกมาสีขาว
ไก่ซื้อเข้ามา เอาขึ้นมาเฮ็ดแม่พันธุ์
ค่ะฝั่งนี้ก็เป็นอันนี้บ่พ่อใหญ่ปลูกมันเนาะค่ะ
อ่าแม่น
เป็นป่ามันเนาะค่ะเนาะ
ปลามัน
ที่ของพ่อใหญ่เบิดเลยแม่นบ่คะอยู่นี่
แม่น
จักไร่คะพ่อใหญ่
ทั้งเบิดนี่มัน ตัวนี้มันห้าไร่
ค่ะ
แปลงข้างนี่มันเจ็ดไร่รวมแล้ว ทั้งสวนปาล์มสวนหยังมันอยู่อยู่ในระหว่างสิบแปดไร่